สวัสดีครับ ผมช่างฐาธนวัฒน์การช่างนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านฮาบิเทียโมทีฟปัญญาอินทานะครับ มากับสายฝนนะครับ วันนี้ฝนกำลังตก เรามาดูบรรยากาศผลงานที่เราติดตั้งไม้พื้นข้างบ้านที่เป็น WPC สีเทากันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกติดตั้งไม้พื้น WPC นะครับ เป็นสีไม้สัก สีขาว สีโอ๊กนะครับ วันนี้เรามาดูสีเทากันบ้างนะครับ ว่าติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยผลงานออกมามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน งานชุดนี้นะครับประกอบไปด้วยหลังคาไวนิลท้องเรียบนะครับฝนตกเสียงไม่ดังนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ แล้วก็ตีฝ้าเมทัลชีทสีขาว ไฟริบบิ้น แสงสีส้มเพิ่มความสวยงามนะครับ ประกอบกับพื้นนะครับ ไม้เทียม WPC สีเทานะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็เสาของไม้พื้นนะครับ ใช้ไม้พื้นเป็นตัวประกอบนะครับ เป็น WPC เหมือนกัน เพื่อให้ตัวเสาตัวนี้กับพื้นไม้ตัวนี้นะครับ แมทกัน สำหรับลูกค้าที่อยากได้มุมพักผ่อนหรือที่นั่งเล่นสวยๆแบบนี้นะครับ คิดถึงช่างฐาธนวัฒน์การช่างนะครับ ดูแลนานรับประกันนานนะครับ ไม่ทิ้งงาน